ดูเบิร์ดบักคอนเหินน้ำพาวนะครับ ดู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 สิบสองล้าน damage นะ ต่อยข้างหลังไปเจ็ดสิบล้าน ต่อยข้างหน้าไปเจ็ดสิบล้าน ต่อยข้างหน้าไปสี่สิบล้านอืม สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม ไอ ซี ยู ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผม ไอ ซี ยู อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ วันนี้ผมก็จะเตรียมตัวไปล้างแค้นนะครับ ก็มีคนมาตีผมตกขอบห้านะครับ เราจะไปชิง top สี่คืนนะครับ ก็เป็นคนนี้เลยที่ทำผมตกนะครับ มีโซนิก มีซุยริว มีเมทัลไนท์นะครับ ตอนนี้เขาอยู่อันดับเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ พลังยี่สิบเจ็ดล้านใช่ไหม กดนี้ไง ซุยริว part สองนะ พลังสิบเอ็ดล้าน โซนิก โซนิก part หนึ่งครับ ความเร็ว หนึ่งพันหกสิบเก้า นะ ดักชาย part หนึ่ง อาวุธหนึ่ง ตอนนี้โซนิกเรา เอาไงครับทุกคน ขาดสิบหกแล้วนะ อัพความเร็วเหรอ อ่า จับความเร็วดีไหม จับความเร็วก็ต้องย่อยเมลสกัดนะ เมลสกัดกินไปเยอะเหมือนกัน ไม่ต้องงับหรอกมั้ง ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีเสียงนะ ไปเปิดเสียงสักนิดนึง เดี๋ยวเบาเสียงกัน โอเค ปึ๊บ สักสี่ โอเค เสียงเอฟเฟกต์ สี่ปึ๊บ ลานมาลองเลยครับ เราก็จะจัดทีมประมาณนี้นะฮะ เอาแบบนี้นะ ไปครับ สิบ ยี่สิบเพชร มาแล้วครับ โหลดมาแล้ว มี spoil ไหมครับ ที่ขึ้น top สี่นะ แล้วเป็นฝั่งของโซนิกของเขาได้เปิดก่อนนะครับผม ปึ๊บเดี๋ยวเปิดแอนิเมชันนะครับผมโซนิกหาผลสังหารมาครับปุ๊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 บตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมาแล้วครับอือ แล้วก็หนึ่งตาไล่โจมตีจากหมาไล่จู่โจมของเราไปครับปึ๊บปึ๊บอืม ระเบิดจู่โจมจากแทงท็อปมาสเตอร์ของเราไปสามแสน damage นะครับซุยริวไล่ต่อยไปครับสี่ล้าน damage แล้วก็เมฮเมฮไนลมลมยิงกดทับสุดขีดไปครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านนะครับ ครับใบมีดหมุนวนจากซอมบี้แมนของเราเป็นการไล่ ulti ไปครับผมสามแสน damage นะครับ หมาเหล็กจู่โจมของฝั่งของเขามาครับปึ๊บปึ๊บเก้าหมื่น damage เขาซุยเรือของเราเขาไล่ต่อยมาสามล้าน damage ครับผม ไม้มีดหมุนวนจากซอมบี้แมนของเราไปครับสามล้านเจ็ดแสน damage ครับ แล้วก็ถึงตาซุยริวของเขาหรือเปล่าซุยริวของเขามาแล้วครับซุยริวหมัดมังกรเหินนภามาครับปึ๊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 บหนึ่งร้อยล้าน damage ครับต่อยมาอีก ปึ๊บเจ็ดสิบล้านต่อยมาอีกแปดเก้าสิบล้านต่อยมาอีกสามสิบเก้าล้านโอ้โหแรงจัดๆจริงๆครับของเราก็เหลือแค่นี้นะครับระดมยิงกดทับสุดขีดจากของเขาของเขามาครับไล่โจมตีมายี่สิบเอ็ดล้าน damage นะครับเราไม่ติด stun นะฮะ ซุยริวของเขาเรามาแล้วครับหมัดมังกรเหินนภาครับซุยริวฮัสสื่อไปครับตุ้มสิบเจ็ดล้าน damage นะครับต่อยไปอีกครับสี่ห้าสิบล้านต่อยไปอีกครับสามสิบสี่สิบล้านต่อยไปอีกครับห้าสิบเก้าล้านห้าสิบแปดล้าน โหลิ้นพันแล้วครับ แล้วก็มีโอสกาดขวานสับยักษ์ใหญ่ครับปึ๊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 บนะครับสัตว์ไอ ชุบชีวิตไปครับชุบชีวิตตัวอะไรมาเอ่ยครับชุบชีวิตเมทัลไนท์กับ หมามาครับโอ้โดนตัดลูกไฟครับไม่ได้ใช้ ulti นะ หมาเล่งจู่โจมกระทืบลงนะครับปึ๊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 บอืม ระดมยิงกดทับสุดขีดไปครับตึ๊ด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 สองแสน damage ครับ มาแล้วครับหมาเหล็กจู่โจม กระทืบดิน หกหมื่น damage ครับ มาแล้ว สุยเร็วเอ้ยไม่ใช่โซนิกของเขามาปาดมา damage เท่าไหร่ครับหาผลสังหารปุ๊บปุ๊บปุ๊บอาวุธสามดาวหล่อเท่ตึงๆครับเจ็ดล้าน damage นะ อืม หมาเหล็กจู่โจมของฝั่งเราไปแล้วครับผมสองแสนได้สองหมื่น damage ครับสุริวได้ต่อยไปสองล้าน damage ระดมยิงกดทับสุดขีดของฝั่งของเราไปสี่สิบเก้าสี่สิบแปดล้าน damage โซนิกของเขาลงไปคุยกับร่างม่วงๆเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เฮ้ยตะกี้เราใช้สนามแรงบิดนะเพราะว่าเราเปลี่ยนเป็นไปใช้ไอ้นั่นแล้วนะไอ้อะไรนะ เปลี่ยนไปใช้ คมดาบทะลวงแล้วนะ ไปมีดวนๆจากฝั่งของซอมบี้แมนของเราไปฟาดไป หนึ่งล้านห้าแสน damage ครับ หมาเหล็กของเราจะลงไปคุยกับรากมะม่วงเป็นที่เรียบร้อย ไล่ใกล้ มาแล้วครับซุยเร็วของเขาต่อยมาครับมังหมัดมังกรเหินนะพาตุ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 ้มสี่สิบเก้าสี่สิบหกล้าน damage ต่อยมาอีกครับสิบห้าล้านต่อยมาอีกแปดแปดล้านต่อยมาอีกหกล้าน ซุยเร็วของเรายังก็ไม่ลงไปคุยกับรากมะม่วงสักทีนะครับหมัดมังกรเหินนภาของฝั่งซุยเร็วของเราต่อยไปครับตุ้มแปดล้าน damage ต่อยไปอีกเจ็ดแปดล้านต่อยไปอีกสิบล้านต่อยไปอีกสิบสองล้าน ซุยเร็วของเขาลงไปคุยกับรากมะม่วงเป็นที่เรียบร้อยครับ ถ้าเราลองจะลองไป สู้กับน้องอินเตอร์จะเป็นยังไง อ่ะ สู้กับน้องอินเตอร์ครับ โอ้โหไม่ใช่ของเรา <laughs> ไม่จะเป็นชื่อเราขึ้นนะครับเนี่ยไม่ใช่ชื่อเราเราน่าจะแพ้นะ เป็นฝั่งของซอมบี้แมนของน้องอินเตอร์ได้เปิดก่อนนะครับเป็น buff กระหน่ำของไอ้ซุปเปอร์ดาร์กชายกระหน่ำสีแดงตึงๆนะฮะ มาครับไปมีดวนๆจากฝั่งของน้องอินเตอร์มาครับตู้มหกล้านหกแสน damage ครับ หาสมกิจบทขยี้มาครับตึ๊ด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 ยี่สิบหกล้าน damage นะครับเป็นอาวุธสองดาวนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีอาวุธสามดาวนะ เฮ้ยเราโดนไม่ให้ไหน stun ตึงๆแล้วเหรอเราเอาไม่ให้ไอซีริวไปยืน ข้างๆกับเมนไหนเขาเลยนะ ระเบิดจู่โจมฝั่งของเราไปครับ ซีริวไล่ต่อยไป ระดมยิงกดท็อปสุดขีดมาครับปึ๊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 บ เก้าสิบล้าน damage นะครับ stun ไอ โซนิกของไอซอมบี้แมนกับไออะไรนะ ดาร์คชายของเขาไปนะครับ หมาเหล็กจู่โจมจากฝั่งของน้องอินเตอร์มาเดี๋ยวขอข้ามไปนะครับเดี๋ยวไปไปจัดไปจัดทีมใหม่สักครู่หนึ่งครับทุกคน เดี๋ยวไป เอา ซีริวไปไว้ที่อื่นนะ ไม่งั้นโดน stun เละแน่ มา จัดประมาณนี้เลย ไปลุยต่อหกสิบเพชรเสื่องไป ไม่ขึ้นชื่อนะ ไม่ขึ้นชื่อแสดงว่า แสดงว่า เราแพ้อีกแล้ว เป็นฝั่งของซอมบี้แมนของน้องอินเตอร์เปิดก่อนอีกเช่นเคยนะครับซอมบี้แมนของน้องอินเตอร์คือไวจัดๆจริงๆครับ หนึ่งพันสามร้อยกว่านะผมไปดู ไวจริง คืนเจ็ดบทขยี้จากพาซึมากิของน้องอินเตอร์มาฮะ แล้วก็ ฟูบุกิไล่ติมาปึ้งหกล้าน damage หมาเหล็กจู่โจมของฝั่งของเราไปครับเป็นงานไล่อันตินะครับผม ระเบิดจู่โจมของแทงท็อปมาสเตอร์ไป ไม่มีดวนวนปุ๊บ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 ปึ้งไล่อันติไปหกล้านเอ้ยหกแสน damage นะ สุยเร็วไล่ต่อยไปสองล้านระดมยิงกดทับสุดขีดของฝั่งของเราไปเจ็ดสิบแปดล้าน damage นะครับ stun เมทัลไนท์ของเขาเป็นที่เรียบร้อย แต่เราก็แพ้นะครับ ซุปเปอร์ร้อยโมเมนตัมตัมตัมเฮ้ยถ้าเออเราโดนทัศมากิแก้ทางไอ เมลสกัดกับซอมบี้แมนของเรานะนะเราจะแพ้ในช่วงนี้นะ ใบมีดวนวนจากฝั่งของเขามาครับปึ้ง เร็วเลยต่อยมา ระดมยิงกดทับสุดขีดของฝั่งน้องอินเตอร์ไล่โจมตีมาครับตุ๊บตุ๊บตุ๊บแปดสิบเจ็ดล้าน damage ครับ stun ไปสามตัวตึงๆนะฮะ ซุยริวหมัดมังกรเหนือนภาของน้องอินเตอร์มาปุ๊บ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 ตุ้มสามสิบสามล้าน damage ครับต่อยมีครับเจ็ดสิบล้านต่อยมาอีกครับแปดสิบล้าน แรงจัดๆจริงๆครับฮาซึมากิบทขยี้มาครับ ฟูบุกิไล่ติครับฟูยคายคีเตะมา ซอมบี้แมนของเราลงไปคุยกับร่างมะม่วงครับซุยริวของเราซุยริวเบิร์กบังกรเหินนภาแล้วครับดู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 สิบสองล้าน damage ฮะ ต่อยข้างหลังไปเจ็ดสิบล้านต่อยข้างหน้าไปเจ็ดสิบล้านต่อยข้างหน้าไปสี่สิบล้านอืม ทัดของเขาเขาลงน้องอินเตอร์ลงไปคุยกับร่างมะม่วงเป็นแล้วครับซุปเปอร์ร้อยโมเมนตัมตั้มตั้มตั้มก็ย่ำหม่อมมา เมลซาก้าของเราสวนสับยักษ์ใหญ่มาแล้วปึ๊บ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 สี่สิบล้านหน้าใหม่ ไอ้แต่ลูกสมุนแห่งท็อปไล่ต่อยมาครับไอ้มาแล้วครับซุยไอ้ระดมยิงกดทับสุดขีดจากฝั่งของเมทัลไนท์ของเราไปครับหนึ่งล้าน damage นะครับเบาจัดๆจริงๆระเบิดจู่โจมมาแล้วฮะปึ้ง ระดมยิงกดทับสุดขีดไอ้เป็นการแร่ติอีกแล้วครับ วันนี้เราก็ไม่สบายเท่าไหร่ครับก็มีน้ำมูกนะ ระดมยิงกดเอ้ยไม่ระเบิดจู่โจม รั่วแล้วครับจังหวะนี้ เร็วของน้องอินเตอร์ได้แบบก็นำจากฝั่งของ ซูเปอร์ดาร์กชายก็ได้จะโหดขึ้นมากเลยนะครับ damage มันก็จะแรง มาเลยจู่โจมไปแล้วครับ สุริวได้ต่อยไป ระดมยิงกดทับสุดขีดฮะ มาหกสิบหกล้าน damage ฮะ ระดมยิงกดทับสุดขีดของฝั่งของเขาไปอีกครับ น่าจะ stun ซุยริวของเราเป็น ที่เรียบร้อยไม่ stun ฮะ อ่า ซุยริวของเขาไล่ต่อยมา อ๋อของแท้ครับเรายิงกดทับสุดขีดอาวุธสามดาวสุดหล่อเท่มาครับสี่สิบล้าน damage นะฮะโอ้โห stun ซุยริวของเราเป็นที่เรียบร้อยฮะ ไล่ต่อไปไล่โจมตีไปอีกแล้ว เราจะแพ้ตรงนี้แหละครับโดนสตันซุยริวนะ เรียบร้อยครับโดนน่าจะโดนสตันซุยริวนะฮะ ใบมีดหมุนวนไปครับอืม ซุปเปอร์ลอยโมเมนตัมจากฝั่งของน้องอินเตอร์มาครับผม หนึ่งสองล้าน damage ครับโอ้โหแพ้แน่นอนนะครับกดข้ามไปเลย อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นไงครับก็เรากากเกินสู้น้องอินเตอร์ไม่ไหวนะครับแล้วดูความห่างของพลังนะครับสิบล้าน เออก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนด้วยนะครับผมสวัสดีครับสู้